ระยะนั่น นำธรรมเข้าไปปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขตนเอง เห็นขาดตกบกพร่องตรงไหนไม่ดีตรงไหนแก้ไขจุดนั่นจุดนั่นไปเรื่อยนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติ ตามคำสอนที่ท่านสอนไว้ว่า ทำตัวให้เป็นคนดีนั่น แล้วก็ทำตามนั้นเรื่อยไป ทำอยู่ตลอดวันนี้ก็ทำวันหน้าก็ทำ เวลาไหนก็ทำเพื่อความเป็นคนดี ก็ดีวันดีคืนขึ้นอยู่ในคนคนเดียวนั่นแหละไม่ได้ไปดีที่ไหนล่ะ จนกระทั่งดีเต็มสัดเต็มส่วนทางพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านดีนั่น เต็มสัดเต็มส่วนแล้วนั่น ถึงขั้น สิ้นกิเลสแล้วเรียกว่าดีเลิศแล้วไม่มีที่จะดัดแปลงแก้ไขอะไรอีกไม่มีสมบูรณ์แบบแล้ว พุทธศาสนาเป็น <coughs> ศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้วนะ <coughs> ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปปฏิบัตินี่ที่มาเทศมาสอนเวลานี้สอนถ้าพูดอย่างแบบภาษาโลกก็เรียกว่าสอนอย่างอาถรรพ์ชาญชัย ไม่จะตกทานว่าจะผิดไปในการสอนเพราะได้ ปฏิบัติมาแล้ว บนเวที คือระหว่างกิเลสกับธรรมฟัดกันด้วยจิตตภาวนา นี่แหละที่เอา ดำเอาแดงรู้ดำรู้แดงกันตรงนี้นะ <coughs> นี่ที่นี่พอการปฏิบัติพอรู้ขึ้นภายในจิตใจนี่ไม่ได้เหมือนรู้ทางปริยัตินะ <coughs> ผิดกันมากทีเดียว ความรู้ทางปริยัตินี่ มัน เพียงเล็กน้อย ไม่ได้มากมายอะไรนะ เรียนสอบเลยเช่นอย่าง8ประโยค9ประโยคก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะ เรียนไปแล้วจำไปได้แล้วหลงลืมไปจำได้แล้วหลงลืมไปเพราะความจำไม่ใช่สมบัติของตน การศึกษาเราเรียนมานี้ มาจำมาไปเพื่อไปปฏิบัติเอาความจริงออกมาจากความจำของตนต่างหากนั่น <coughs> ดังที่เรียนมาแล้วที่นำ <coughs> สิ่งที่เราเรียนมานั้นไปพระเป็นภาคปฏิบัติ เช่นอย่างท่านสอนให้ <coughs> บำเพ็ญอบรมกรรมฐานนั่น <coughs> พอไปบวชปั๊บนี่อุปัชฌาย์ สอนแล้ว สอนนี่ออกมาจากพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นต้นฉบับอันใหญ่หลวงและเลิศเลอสุดยอดแล้วไม่มีผิดพลาด สอน <coughs> พระของท่านลูกศิษย์ของท่านนั่น <coughs> พอบวชปั๊บนี่ท่านสอนกรรมฐานให้แล้วนี่แหละวิชา เรียกว่าปริยัติให้ศึกษาวิชาเบื้องต้นนี้ก่อนว่า เรียกว่าปริยัติเกสา ผม โลมาคือขนนขาทันตา